ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อันนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปในงาน อุ้มพระดำน้ำ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่ง ในไลฟ์ของ งาน ประเพณี ที่ไม่มีใครเหมือนที่จะเดินผ่านร้านค้า ที่จริงร้านค้า มาออกเยอะมากครับ โซนนี้มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผมผ่านมาแล้วก็ถ่ายให้ดูแป๊บนึง แล้วก็จะมี ร้านขายต้นไม้ครับ ถ้าว่า ไป ไฟสวยงาม จะดูต้นไม้ไปพลางๆครับ คนก็มาซื้อต้นไม้เยอะอยู่ ชมบรรยากาศ ต้นไม้ตรงนั้นก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ กล้วยไม้ ตรงนี้เหมือนไม่ให้รถวิ่งแล้วนะครับ มีแต่รถเข้ามาจอด เดี๋ยวจะเดินเข้า สู่ตำแหน่ง ของขายครับ ออกจากดอกไม้แล้วครับตอนนี้ ต้นไม้ใหญ่มาเป็นไม้ประดับครับ
คุณนันเกวียนทอมดันดี เสือธนพล พลพล พลกองสิงห์ห้ามพลาดกับระดับตำนานที่ยากกว่าจะรวมตัวกันในจังหวัดเพชรบูรณ์ในเทศกาลดนตรีคนเพื่อชีวิต Perfect Music Festival ในวันเสาร์ที่
นี่ครับ จะเป็นของกิน
เก้า ธันวาคมนี้ ณ ตลาดน้ำชุนทางขึ้นเขาค้อบอกเลยถ้าพลาดครั้งนี้คุณจะต้องพลาดไปอีกนาน
ตอนนี้ผมกำลังเข้าเดินเข้ามาในงานแล้วนะครับ
เมื่อตำนานแห่งเพลงร็อก
งาน อุ้มพระ
ผสมกับตำนานเพื่อชีวิตรุ่นเก่า
ดำน้ำในส่วนของการออกร้านขายสินค้าครับ
ความมันจึงบังเกิดระอุความมัน
ต้นตำรับแม่สายหยุดฟาร์มนกกระทาในสุโขทัย
มาเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เมื่อตำนานเพลงเพื่อชีวิต
มากันแล้วจ้ะ
ตำนานเพลงร็อกในเทศกาลดนตรี
จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมา
กินอะไร แมง
ตอนนี้คนก็ไม่สวมแมสกันแล้วนะครับ เดินปกติ มีเป็นของเล่นครับ
พี่คะแจกฟรีนะคะ อันนี้แจกได้ทุกอันเลยค่ะ พี่ช่วยหน่อย ช่วยช่วยหนูไลฟ์หน่อยนะคะ พี่บอกว่าบูธตรงนี้หนูแจกฟรีทุกอันเลย
ครับ
ช่วยช่วยหน่อยนะคะ เดินมาตรงนี้ เดินร้อนๆสามารถมารับฟรีตรงนี้ได้เลยตัวเองค่ะรับฟรีเลยของเขามีหลอดค่ะ
ต้อง ต้องมีหลอดไหมครับ
มีหลอด
จิ้มให้ด้วย
แจกฟรีเลยค่ะหนูยังไงหนูรบกวนด้วยนะคะ
เงินเงินชัยโย
มาหาอะไรกินกันก่อนไหมนั่ง
ใช้กี่เครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นเรื่องกับเราไหม
อ่าสามเครื่องครับผมผม
เปิดพร้อมกันสามเครื่องเลยเหรอ
ผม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 เอาห่อหนึ่ง สองห่อ
เดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้นุ่นเขาเข้าคิวมาเหรอ
ใช่ละ
เอ้า เขาเขาให้ต่อคิวเขาแถมไข่ต้ม ห่อละใบนะที่สิบบาท ถูกไหม เดี๋ยวผมจะซื้อของ
ยายไม่ชอบแล้ว
เวทีงาน อ่า เวทีที่จัดแสดง โทษนะครับ <laughs> มาละสิบบาทเลยครับอันนี้ แล้วอันนี้อ่ะ โทษนะครับ มันต่างตรงไหน อ้าวเอาเท่านี้แหละครับ
มามาแล้วก่อนได้นะจ๊ะสิบบาทสิบบาทกันเลยจ้า
อันนี้เป็นของขายในงานนะครับ ผมก็จะซื้ออย่างละนิดละหน่อยฮะ คง ซื้อผสมไปเรื่อยๆ เพราะว่า คนมาออกร้านเยอะมาก เท่าที่ดูก็คงจะเดินเดินไม่ครบ ตอนนี้ก็ได้ปลาหมึกครับ จะซื้อร้านละนิดละหน่อยฮะเดี๋ยวมันไปผสมกันมันก็คงเยอะครับ เดี๋ยวพาเดินเดินในงาน
โอ้เธอถามเครื่องเลยเหรอ
สามเครื่องครับทำช่อง YouTube ด้วย
ชื่อใช้ชื่ออะไร
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
พี่อะชื่ออะไร
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
พิมพ์เข้าไปเจอเลยใช่ไหม
ครับ YouTube พิมพ์เข้าไปเจอเลย ครับ
ที่บาทได้เลยครับ
ครับ จะไม่กินของหนัก จะกินของเบาๆ เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ให้ดูบรรยากาศคนมาเดินเที่ยวงานนะครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะ ที่คงคงจะไม่ได้เดินทุกซอยนะครับ เพราะว่า
เพราะเดี๋ยวจะเดินไง
เพราะว่าจะเข้าไปชมงานแสงสีเสียงที่เขาจะจัดแสดงอยู่ เอายังไง <laughs> ยำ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  อันนี้ <laughs> ให้ดูร้านค้าที่เขามาออกงาน คนเยอะมาก เนี่ย ให้ดูบรรยากาศคนมาเที่ยวงาน แต่ว่า ผมก็คง จะจะซื้อไม่หมดครับ จะซื้อร้านโน้นทีร้านนี้ที อันนี้เป็น กินสำเร็จรูป ก็ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเรือ ร้อน ดูบรรยากาศ ก็ก็เป็นเต็นท์แบบชั่วคราวทั้งหมดตามขอบถนนไม่ได้เป็น ถาวร คนเยอะมาก แวะอันนี้หมูครับ
บ้าบิ่นต้องจับบัตรคิวนะคะ
อันนี้เป็นวิธีการทำขนมบ้าบินนะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ออกเยอะแล้วค่ะพี่
ก็เขาก็มีพิมพ์อยู่ผมนึกว่าทำแล้วทำเป็นแบนๆนะ ก็กว่าจะย่างย่างเสร็จ อันนี้บ้าบิน เออพอทำแล้วก็ถอดออกอีกทีนึง ก็มาย่างอันนี้ก็ขายดีอย่างนี้ครับไม่มีของสำรองแสดงว่าทำไปด้วยหมดไปด้วย
ขนมบ้าบิ่นนะคะ
อันนี้คนรอคิว คนรอคิว <laughs> ขายดี นะฮะ นี่คือขายดีอันนี้ก็แปลก นี่ครับเบคอน
ที่มีทางด้วย
เออเขาก็คงมีขายทั่วไปแล้วแหละแต่ผมผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ เบคอน คนเยอะนะครับอันนี้หมู ขีดละหกสิบบาทครับ ข้าวเหนียว
อะไรพี่จ้าเข้ามาสั่งได้เลยพี่ สั่งได้นะครับพี่รอแล้วจ้าโทรสั่งได้เลย very good เที่ยงเกิดตรีแต่ละคน
ทำไมพูดชัดแท้
Yes speak ภาษาไทยภาษาอีสานด้วยร้านเคบาฟาริสไตชาวาร์มาคนอาหรับด้วย
<laughs> ห่วย เก่งมาก
ร้านติ๊กต็อกด้วยอร่อยด้วยแซ่บด้วยอร่อยนะพี่
เก่งมาก <laughs> โอ้ร้อนเหมือนกันเนาะ
ร้อนด้วยแซ่บด้วยพี่สั่งได้นะครับผม
เก่งมากพูดพูดได้หลายภาษา อืม ร้อนนะ ร้อนร้อน เดี๋ยวผมจะเดินไปคงจะไปไม่สุดครับจะกลับไปทางเวที การแสดงนะ เดี๋ยวจะสักพักก็คงจะเดินกลับแล้ว <laughs> พวกคนเยอะฮะ
โอ้โหมันสุดตรงไหนวะเนี่ย
คนเยอะ เยอะเยอะเยอะผม จะกลับเลยครับไปรอดูเวทีการแสดง ว่าเขาเริ่มเปิด การแสดงเริ่มหนึ่งทุ่มครับ ครับ
ได้ไง
ถ้าคนทั้งหมดนี้ไปชมการแสดงไม่มีที่นั่งแน่ <laughs> เขาก็คงออกมาหาซื้อของเดินเที่ยว เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป มีคิวด้วยฮะ บ้าบิ่นขายดีมาก <laughs>
เขายังไม่เล่นอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วค่อย
คนเยอะมาก แทบไม่ขยับเลย ผมคงไม่ไปต่อครับจะเข้าไป ตรงเวทีที่งานจะแสดงเลย ถ้าบางล็อตก็พอเดินได้ บางล็อตก็ติดนะ ว่า ไปซื้ออะไรไปกินต่อนิดๆหน่อยๆที่ผมเดินมาผมก็ลืมซื้อน้ำ
การแสดงโดยนายรงชัย และนางจิรนันท์มีตาครับ
งานเริ่มแล้วนี่ครับ
ต้อนรับการแสดงในชุดไทยโลกอีสานล้านนาน้องเกศ พระมหาธรรมราชาและองค์ผาเมืองครับ
นะครับ เดี๋ยว เขาเริ่มเปิดการแสดงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นงานการแสดงนะ ไม่มีที่จอดเลย ลงไปข้างล่าง
ไม่มีที่นั่ง ไปหา
ผมจะลงข้างหน้าตรงนี้
เป็นน้ำนะ
ไม่ลงได้